สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบ้านขามหนองกี่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ นะครับ ยินดี นะครับต้อนรับสู่ผู้สุคน ที่มีดนตรีในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุ จุงกะโนเมะแซมไซคุณะคุณใด จะงัดดนตรีนะครับกะมาเล่นกีตาร์ให้ฟังคือเก่าครับผมมื้อนี้ ก็บ่ได้เล่นแต่ผู้เดียวดอกครับก็แนะนำให้เล่นไปนำกันนะครับ เพื่อที่จะได้ นะครับ เอากีตาร์ไปใช้งาน นะครับ หรือเป็นนักดนตรีในอนาคตผู้ใด อยากนะครับ เดินตามฝันของเจ้าของนะครับ อยากเป็นนักดนตรี สำหรับสเกลมื้อนี้สิมาแนะนำก็เป็นสเกลนะครับ G นะครับ อันนี้เป็น G นอกนะครับ สะบัดคอไปพร้อมนะครับ อันนี้คือ G นอกนะครับ จับยังไงครับ G นอก ทาบไปถึง นิ้วชี้นะครับทาบไปช่องทั้ง6เซนช่องที่3แล้วก็นิ้วกลางนะครับ กดไปที่สายที่3ช่องที่4แล้วก็นิ้วนางกดไปที่สายที่5ช่องที่5นะครับ แล้วก็สาย นิ้วก้อยกดไปที่สายที่4ช่องที่5แล้วก็ดีดลงดีดขึ้นครับผม อันนี้คือ G นอกครับผม อันนี้ก็จะเป็น G กลางนะครับ ก็จะจำยากในจักหน่อยครับ จับยังไงครับ นิ้วชี้ทาบไปที่ช่องที่7นะครับ แล้วก็นิ้วกลางกดไปที่สายที่2ช่องที่8ครับ นิ้ว นะครับ นิ้วนางกดไปที่สายที่4นะครับ ช่องที่9นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยกดไปที่สายที่5นะครับ ช่องที่10ก็กดพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ดีด นี่คือสาย นี่คือคอร์ด G กลางนะครับ ต่อไปก็เป็น คอร์ด G ในนะครับทาบจังสี่ก็ได้ครับ นิ้ว4นะครับทาบไปที่ช่องที่10ถึง6สาย แล้วก็นิ้ว นะครับนิ้ว กลางนะครับ กดไปที่สายที่4นะครับช่องที่12แล้วก็นิ้วนาง กดไปที่สายที่3ช่องที่12แล้วก็นิ้วก้อยกดไปที่สาย ที่2ช่องที่12ครับ นี่คือช่อง ที่10นะครับของคอร์ด G ใน นะครับ นี่คือคอร์ด G กลางนะครับ ช่องที่7นะครับทับไปที่ช่องที่7เริ่มที่ช่องที่7นะครับ นิ้วกลาง อันนี้ นะครับที่ผ่านมาคือคอร์ด G กลางนะครับอันนี้เป็นคอร์ด G นอกนะครับ กด นะครับทั้ง6เซน นิ้วกลางนะครับกดสายที่3ช่องที่4นิ้วนางและนิ้วก้อยกดสายที่5กดสายที่4นะครับช่องที่5บ่ต้องฟ้าวนะครับการตีคอร์ด ค่อยๆไล่ไปเรื่อยครับผม อันนี้เบิ้งลูกส้มกับลูกฝาดนะครับ นี่คือลูกฝาดนะครับ นี่คือลูกส้มครับ ลูกฝาดครับ ลูกหวานครับ คอร์ด G ครับ G นอกครับผม นี่คือลูกส้มนะครับ นี่ลูกหวาน ลูกส้มครับ ลูกหวาน ลูกส้ม ลูกฝาด ลูกฝาดครับ เป็น G กลางครับ ลูกฝาดครับ ลูกฝาด ลูกฝาด ลูกส้มปนฝาด คอร์ดในนะครับ เป็น G ใน ครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณโนมิคุณะคุได แสมทรายมาให้ที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ